ในคืนวันออกพรรษานี้อาตมาสีอวยพรไหเป็นพรใสอันประเสริฐกุศลเกิดขึ้นแล้วกุศลแก้วสีทรงตามขอให้าติโยมทั้งหลายนอนรับขอให้ได้เงินพันนอนฝันขอให้ได้เงินหมืน่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาขอให้ได้แก้วมณีโซกโทษยาพานมัญยาของเดินทางตลอดปลอดภัยโชคดีมีไซ มีแต่หัง่งมีแต่มีมีแต่ลำมีแต่รวยนับตะนีต,ต่อไปพอให้พรอเจ้านั่นมานังเกิดเป็นความจริงให้มาหลิงมาแหนมคำแยงแรงเศร้าขันเจ้าเหตนากับพอให้รวยทั้งเขา่าสนุกกินสนุกใจสนุกค้าสนุกขายให้ได้หลายเลื่อนบ้านจะทำบุญเพิ่มเติมนำพอให้พรทุกกล้มในทวีปโลกาพอให้ลงมาบรรดาลเจ้าผู้ห่วมบุญไปแล้วพอให้สุกกายสุกใจได้ห่วมสินกินทานเมื่อนี้ ได้ใส่บาตรหยาดนา้ำขอให้คุณศีลคุณธรรมปกปักรหักษาทุกคนขอให้โชคดีมีใสทุกทิพาราติการถูกท่านทุกคนเทินสาธุ